ออกจากบ้านเข้าป่า
โอ้ยดูกลุ่มนี้พี่น้องป๊า
มาไกล
ด
โลกสดใส
สวยมาก
ชีวิตได้เรียนรู้
โอ้ยแม่เจ้ากลุ่มนี้ก็สวยอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ
เก็บเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู
เอ้ยสวย
ยาหนอนยุง
สวยมากค่ะทุกคน เฮ้ยฟินเลยค่ะ
สีสันสวยงาม
สวยฟินมาก ดูเห็ดของเรานะคะ เกือบเต็มตะกร้าค่ะ
เดินไกล
ไปค่ะพี่ๆน้อง
ไปตามสายน้ำ
ๆ สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆต่อวันนี้กันต่อนะคะกับคลิป
ไปมองความงามของพงไพร
เร่งด่วนของวัน เร่งมากๆ ด่วนมากๆค่ะ
เก็บเห็ดข้ามทางน้ำไหล
รีบมากๆเพราะว่า เรามีเวลาน้อยนะคะจากคลิปเมื่อวานวันได้เห็ดมา
พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
เกือบเต็มตะกร้าค่ะ มาต่อคลิปที่สองวันนี้นะคะ วันกำลังจะเดินออกแล้วค่ะทุกคน เบนหน้าทางออกนะคะ แล้วเราก็ไปลุ้นเห็ดด้วยกันค่ะว่าเราจะมีจุดสวยๆให้ชมไหม ไปกันจ้า แถวนี้นะคะ จะมีอยู่ สองสามกลุ่มค่ะ หากลุ่มแรกให้เจอก่อน อยู่ใต้ต้นบลูเบอรี่ค่ะ ช่วยกันมองดู อ่ากลุ่มใหญ่พอสมควรนะคะตรงนี้ ต้นบลูเบอรี่มันก็สูงขึ้นด้วยค่ะ อืม ถ้าเจอจะมีกรี๊ดเลยนะ สองสามกลุ่มแถวนี้ค่ะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ โอ้ย เหมือนเดินเหยียบมาเลยค่ะ ตามทางด้านหลังก็มีนะคะ ในป่าบลูบลูบลูเบอรี่จะเกิดก่อนใหญ่ก่อนนี่นะคะทุกคนจุดจุดที่วันแบบ เดิน ข้ามไปเฉยค่ะทุกคน เนี่ยใต้ต้นบลูเบอรี่แล้วก็มอสเขาจะ เยอะๆแบบนี้นะคะ มองเห็นสีเห็ดไม่ค่อยชัดค่ะนี่ นี่นะคะเกือบมองเกือบไม่ได้เก็บกลุ่มนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่ๆน้องๆมองมาเห็นเหลืองๆนี่แหละนี่แหละเอ้ยสวย สวยมากค่ะทุกคน เฮ้ยฟินเลยค่ะ สวยฟินมาก จุดที่หนึ่งนะคะรอนะมีสามจุดใหญ่ๆนะคะ ดูค่ะเห็ดโอ้ย เห็ดรอบใหม่ อืมดูค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ อุ๊ยอันนี้เน่าแล้วนะคะ อันนี้ได้ อืมดูค่ะ อยู่ใต้ต้นบลูเบอรี่แล้วใบบลูเบอรี่ก็ร่วงด้วยค่ะ มาอยู่ในกลีบเห็ดที่บานเป็นดอกไม้ ไปต่อกันค่ะเรา จุดนี้เห็ดเพิ่งเริ่มออกค่ะทุกคน เนี่ยจุดที่สองของวัน ปีที่แล้วเก็บได้เยอะมากค่ะ เดี๋ยวเรามาใหม่นะคะ ปีนี้เห็ดเพิ่งออกเล็กๆแบบนี้ค่ะ จุดเห็ดในป่ามอสค่ะ เพิ่ง เพิ่งออกเป็นดอกเล็กๆเองค่ะ ดูค่ะ งามมาก ซึ่งวันว่าวันหาไม่ทั่วค่ะทุกคน ใจมันรีบๆนะคะ ถ้าไม่เจอเห็ดนี่คือ ไม่ได้หาเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ใต้ต้นบลูเบอรี่ เพราะว่ามันเพิ่งเกิดแล้วมันไม่เป็นกลุ่มสีเหลืองทองประมาณนั้นค่ะ สรุปว่ามีร่องรอยคนเก็บแล้วนะคะ ร่องรอยเมื่อประมาณ สามสี่ วันเองค่ะ อืม มีคนรู้ป่านี้ด้วยจ้า เก็บ <laughs> รีบมาก ตัดขาไม่หมดเลยค่ะ จุดนี้ ยังรอเราค่ะ เขาไม่น่าจะมองเห็นนะคะ สองดอกพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้แก่แล้วว่า เก็บแล้วด้วย โอ้ย เนี่ยนะคะ สวยมาก มาดูจุดที่เขาไม่ได้เก็บนะคะ ดูดอก สวยฟินเชียว วันเดินออกแล้วนะคะทุกคน หกโมงเย็นแล้วค่ะ จุดนี้ยังรอเรานะคะ นี่ โอ้ย ดูกลุ่มนี้พี่น้องป๊าด สวยมาก นี่นะคะ โอ้ย อันนี้ อันนี้ไม่ทันแล้วค่ะ อันนี้ก็ไม่น่าจะทันนะคะ อืม ค่ะ โห ดูขาเห็ด โห เน่าไปหมดแล้วทุกคนเอ้ย ช้าไปค่ะ บางกลุ่มก็ช้า บางกลุ่มก็เพิ่งเกิดนะคะ เห็ด โอ้ย ได้กลุ่มนี้ค่ะ กลุ่มเดียวแต่ฟินมาก อืม ขาเห็ด โอ้ย แม่เจ้า กลุ่มนี้ก็สวยอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ อืม สวยมาก นอกนั้นก็ได้เป็นเชื้อเห็ดไปนะคะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าช้างทับอีกแล้วค่ะ ช้างนั่งเก็บเห็ดกลุ่มเมื่อกี้นะคะ ขามาเหยียบโดนกลุ่มข้างหลังเฉย มองไม่เห็นจริงๆค่ะทุกคน โอ้ย สามดอกเลย ดู เละ น้ำหนักไม่ใช่น้อยๆ โอ้โห ดูดอกนี้ค่ะ โอ้ย ช้างเหยียบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เสียดาย ดูเห็ดของเรานะคะ เกือบเต็มตะกร้าค่ะ ไปค่ะพี่ๆน้องๆ เขายังรอเราค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ จุดเดียว โอ้ย นู่นยาวไปถึงข้างล่างเลยค่ะ นี่ แล้วเราก็จะกลับบ้านกันค่ะ สุดท้ายจริงๆแล้วนะคะทุกคน พรุ่งนี้ต่อค่ะ อืม คือเป็นเห็ดรุ่นหลังค่ะ เก็บเลยเนาะ เก็บเอาแต่ดอกใหญ่ๆก่อนค่ะ เดี๋ยวมาอีกแน่นอนค่ะพี่ๆน้องๆ ปีที่แล้ววันมาตอนมันบานค่ะ มันจะเหลืองแบบกรี๊ดอะค่ะทุกคน ปีนี้มาตอนต้นฤดูกาลของเขาค่ะ แต่นี่แบบสวยมากเลยนะคะ ไซส์นี้ ไซส์นี้คืออร่อยสุดนะคะ วันยังไม่มีออเดอร์นะคะทุกคน วันเลยไม่ได้แยกขายค่ะ ขายรวมราคาไปเลยค่ะ ดูดอกนี้ ดอกเดียว ดูขาพี่น้อง ตรงนี้ก็เกิดนะคะ ดูดอก ดอกเล็กค่ะ ตรงนี้เป็นกลุ่มเลยนะ แต่ว่ามีกี่ดอก เละไปบ้าง น่าจะโดนกวางเหยียบค่ะ ไม่น่าจะช้างนะคะเนี่ย กวางแน่นอน อืม เหลือมาถึงเรากลุ่มหนึ่ง เหมือนเขาหลบสายตารอเราอยู่ค่ะทุกคน น่าจะสุดท้ายแล้วค่ะ ถึงทางออกแล้วนะคะ ได้หนึ่งตะกร้าค่ะ สอง อี พี ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พี่ๆน้องๆก็ยังได้ค่ะ ดูดอกนี้ ดอกเดียวพี่น้อง สมบูรณ์มาก ดอกเป็นสวยเป็นดอกไม้เลยค่ะ เจออีกหนึ่งกลุ่มจ้าทุกคน สภาพเป็นไงบ้างเนี่ย สภาพโดนแดดนะคะ เอาไปตากด้วยอันนี้ แห้งสวยงามค่ะ แห้งไม่มีเชื้อรา รอชิมค่ะพี่น้องชาวไทย แห้งตั้งแต่อยู่ในป่าเลยเจอตามทางก็แวะเก็บค่ะทุกคน สวยด้วย สองดอกเท่านั้นแหละ โดดเด่นสวยงามมาก เจอแจ็คพอตตรงทางออกอีกแล้วค่ะทุกคน สวยงาม กลุ่มใหญ่เลยค่ะ ตรงนี้ไม่เคยเก็บด้วยนะคะ เป็นจุดเห็ดจุดใหม่ของเราจ้า เพราะว่ามันเกิดที่เดิมทุกปีค่ะทุกคน เรียกว่าสะสมประสบการณ์หา โลเคชั่น จุดเห็ดไปเรื่อยๆค่ะ อืมโอ้ยขอเจออีกพี่น้องป๊าด เปลี่ยนเส้นทางการเดินคือดีแท้ ปกติวันไม่ค่อยเดินตามทางลงค่ะ อันนี้คือ ทางน้ำไหลที่คนเขาจะเดินขึ้นเดินลงนะคะ วันจะเดินลัดป่าตลอดค่ะ แต่วันนี้วันลองเดินดู ก็ได้เพิ่มเลยค่ะทุกคน สวยงามมาก นี่แหละค่ะ ป่านี้มันจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ พี่น้องพอเสร็จกลุ่มนี้แล้ว วันขอตัดคลิปเข้าคลิปที่สองนะคะ เรามารับชมพร้อมกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน พอหลังจากจุดนี้นะคะ วันก็จะเดินออกเลยค่ะ จะเดินออกไปอีกทางหนึ่งที่เป็นป่าบลูเบอรี่นะคะ ซึ่งตรงนั้นถ้ากลุ่มนี้สวยแบบนี้ เราน่าจะได้ดูสวยๆฟินๆต่อเนื่องค่ะทุกคน โอ๊ย นะคะ สวยมาก นี่ค่ะ ปิดท้ายคลิปที่หนึ่งนะคะทุกคน ด้วยจุดนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พี่ๆน้องๆ สวยมาก เริ่มเจอกลุ่มเห็ดแล้วค่ะ แล้วก็เป็นเวลาเหมาะสมที่เราต้องเดินเบนหน้าออกค่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยววันจะอัปเดตตะกร้าเห็ดให้ดูก่อนที่เราจะจบคลิปนะคะ นี่ค่ะ เกือบเต็มค่ะ พี่ๆน้องๆจ๋าเห็ด คลิปที่หนึ่งของเราค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน หกโมงเย็นแล้วนะคะ ออกจากป่าพร้อมกับเห็ดของเราค่ะ โอ้ยเต็มล้นตะกร้ามาก คือ มันจะใส่ตะกร้าที่สองมันก็ไม่ได้เยอะแน่ๆค่ะ
เป็นดังแดดสายลมเย็น
มันก็เลยไม่เปลี่ยนตะกร้านะคะ เพราะรู้ตัวเองว่า
ร่าเริงชัดเจน
เดินแค่นี้แหละพอแล้วนะคะ
ดังทานตะวัน
ก็ใช้เวลาอยู่ในป่าประมาณ
เริงร่าชัดเจน
ชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคน
เช่นทานตะวัน
วันออกจากบ้านมาสี่โมงเย็นนะคะ ขับรถมาครึ่งชั่วโมงเลย แล้วก็
มาดามบ้านนา
ผลงานของเราค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ
แห่งพื้นป่า
พอเท่านี้นะคะ
สวีเดน
วันต้องขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สอง อี พี ป่า ห้าสิบ โลปีที่แล้วนะคะวันนี้เราก็เอาออกไปบ้าน
แห่งพื้นป่า
ห้าโลก่อนค่ะ
สวีเดน
มาคนเดียว แล้วก็เย็นมากนะคะ แต่เห็ดสวยงามมากๆค่ะพี่ๆน้องๆ
เป็นมาดามบ้านนา
ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
สายน้ำเห็ดป่า
ขอขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ
นั่นแสงตะวัน
อย่าลืมติดตามรับชมคลิปออกอากาศสด พรุ่งนี้เที่ยงพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
เป็น มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน